เทดินเสาขัวไว้อยู่ อ๋อ <laughs> รถคาติดสาย เฮ็ด เฮ็ด โอ้ย ไปอีกแล้ว นั่งกันเลย นั่ง มิวนั่งกันเลย โอ้ย ขี้ตม ขี้ตม <laughs> โอ้ย จะเป็นว่าค่ะ ทางเป็นขี้ตมมันสั่นห่วย มันจะหล่นรถมาดิ ไอ้พี่น้องทางนี่ ปลาลูกก็ย่าง ย่าง ย่าง ย่างนะเพิ่น โอ้ มันเป็นตาย้านโพดอันนี้นะ มันเป็นโศก โอ้ โอ้ ไงพี่น้องทาง เอ้ย แม่อุ้มข้าม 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 โอ้โห พี่น้องเอ้ย ทางมันเพ มันพังไปเบิด เยี่ยม ลงน้ำสนามมันโทรไป คนก็ลอย <laughs> เกี่ยวเอง เกี่ยวเอง บ่ไปบ่มาเลย หญ้าท่วมจังซี่นะ หลายคนแค่นี้ก็ซอยกัน <laughs> จักคน สอง สี่ หก แปด 10 14 คน หลังจากกินข้าวยา ตอนนี้ก็กินได้เวลากินมะขามพี่น้อง กินมะขามคุยแจ่วปลาแดก จุ่มไผจุ่มมัน หลายอยู่นี่ อยู่นี่ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สินั่งรถไถไปนา เพราะว่าจ้างคนเกี่ยวข้าว ยั่วบักเซเว่นไว้อยู่เทิงเฮือน บักด้าก็มัดไว้ มันสิแล่นนำรถ คำอีตัวนี้ไล่มันฮ้าย มันก็บ่แล่นดอก อีกาแฟ เบิ่ง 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 มีแต่อยากแล่น บักตัวนั้นก็ผูกไว้อยู่ในตาราง บ่าวนี่ก็ขังไว้ กว่าจะยั่วขึ้นเทิงเฮือนได้ โอ้ย บ่ได้แม่นง่ายๆ มันอยากไปนำ ดีแล่นใส่ตีนรถตีนหยังนะ มันบ่มีคนขับรถ ก็เลยให้ที่เขาเจ้าไปรับจ้างแหละ เป็นคนขับพี่น้อง ทางก็ไกลก็ยากซะด้วย ไปทางห้วย จักสิไปได้หรือบ่ จักสิเป็นจั่งใด ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง บ่าวน่ะโวยวายอยากไป <laughs> สะแพนเอาหัวปลาหยวกก็ยังบ่อยู่ เบิ่งเลยหัวป่อนอยากไปแฮงอะลี แดดฮ้อนมันก็มานี่นาเฮามันไกล เพื่อสิไปฮอดนามันก็สายเติบ ใส่แว่นผิดด้านติลูกนะ คนงานเกี่ยวข้าว จักคนเกาะทั้งหมด โอ้ เอา เอา เมื่อกี้ เพิ่นก็ม่วนแม่นอ้าวเพิ่นแหล้วได้นั่งรถไถได้ว่าเด็กน้อย มันแดดพี่น้อง เด็กน้อยเอาผ้าพกครัวผู้ใส่แว่นอีกคนนี้ โอ้ย ทางจะเป็นแนวใด ทางหน้าก็มี ปกติเขาไปสองมื้อขี่รถจักรไปทางหลัก 35 ทางอ้อมๆ พี่น้อง มื้อนี้สิไปทางห้วย ตะบิดคิดย่านฝนตก มันท้องฟ้าจะฟางอยู่เนาะ จักแล้วมื้อแลงมื้ออื่น บ่าวเกอร์แล่นนำฮอดไสเด้ จักแล่นฮอดนา เข้ากัน หลายคนอยู่พี่น้อง เต็มรถพู้นแหล้วบัด พี่เด้ ยับมานั่งนี่ก็ได้
นั่งดีๆ เด้อ
ເຕັມແອດ <laughs> ຈັກຄົນ ດຽວໄປຮອດຜູ້ຈັ່ງນັບ. ເບິ່ງ ເອົ້າ ເອົ້າ.
ນັ່ງດີໆ ນັ່ງພື້ນນີ້ ນັ່ງດີໆ.
ໂອ້ ຄົນງານເຕັມລົດພີ່ນ້ອງ. ລົດໄຖມັນກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ ບໍ່ກີ່ຄົນມັນກໍເຕັມແລ້ວ. ຕອບແສງ. ຕອບແສງແດດ. ບໍ່ມີຮອດບ່ອນນັ່ງບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຕັມຄັກເລີຍ. ເຕັມຄັກເຕັມແນ່ <laughs> ລົດຫຼູສວນກັນ. ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຫັນເດ້ ແຕ່ນີ້ຂ້ອຍນັ່ງທາງໜ້າເລີຍ ຖ່າຍເຫັນທັງໝົດບໍ່ໄດ້. ບາງຄົນກໍຊິຂີ່ລົດຈັກໄປນຳຫຼັງ ເພາະລົດມັນເຕັມ.
ໄປເກັບເຂົ້າກໍໄດ້ ໄດ້ເກັບເຂົ້າ ຂົນເຂົ້າກໍໄດ້ຢູ່.
ທາງມະຫາໂຫດ ທາງໜ້າກໍຈັກຈະໄປກ່ຽວເຂົ້ານາໃຜເນາະ ເຂົາເຈົ້າຍ່າງທາງໜ້າພີ່ນ້ອງ. ທາງໂຫດໂຫດກໍຄ່ອຍໄຕ່ໄປ ທາງລົງຫ້ວຍ ທາງມັນເປັນໂສກເປັນເຫວ ຕາຢ້ານບາງໝ່ອງ. ໂອ້ ຂີ້ຕົມເປດອີ່ຫຼີເນາະ. ຄົນກໍເຕັມລົດ ລົດໜັກບໍ່ໃຫ້ເວົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກົກໄມ້ລົ້ມທັບ ເຂົາເຈົ້າຕັດອອກຫັ້ນ. ແລະນີ້ແຫຼະກົກໄມ້ລົ້ມທັບ ເຫັນບໍ່ນີ້ ດິນມັນເຈື່ອນລົງມາ. ກົກໄມ້ລົ້ມທັບ ຢ້ານຂົວໄປກໍພໍແຮງ. ຢາກໄດ້ເທຕີນເສົາຂົວໄວ້ຢູ່. ລົດຄາຕິດສາຍ. ເຮັດ ເຮັດ ໂອ້ຍ ໄຜຄາອີກແລ້ວ. ນັ່ງຫັ້ນແຫຼະ ນັ່ງ ມິວນັ່ງຫັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ຂີ້ຕົມ ຂີ້ຕົມ.
โอ้ย จะแม่นว่าคัก ทางเป็นขี้ตมมันชันห้วย คนจนล้นรถบัดนี้ แม่พี่น้องทางนี่นี่ ปาลูกไปย่าง ย่าง ย่าง ย่างนำเพิ่น โอ้ มันเป็นตาย้านโพดอันนี้นะ มันเป็นโศก โอ้ โอ้ เบิ่งแน่พี่น้องทาง เออ ได้แม่อุ้มข้าม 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 นี่ นี่ลูก รถไหล ไปยากลำบากแฮงกว่าจะฮอดนา ไป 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 เอากูพี่น้องเอ้ย ทางมันเพมันพังไปเบิด เหยียบ ลงน้ำซั่นละมันบ่ไป <laughs> คนก็หลาย มิวกี้ก็เห็นแม่ลงก็อยากลงนำ แดดแฮมหน้า มาฮอดนาแล้ว โอ้ย ทางอยู่ยาก ค่อยมา รถคาอึกทึกพี่น้องเอ้ย เจ็บ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเจ็บ โอ้ สักหนักขี่รถจักรมา คนเต็มรถเด้ มาแม่โจมลงมา ดอกเด็ก เอา เฮ็ดเพียงอันนี้เฮ้ย บักเบอร์เกอร์ก็แล่นก่อน มันจักทางแล้ว บักเบอร์เกอร์แล่นก่อนจะมาฮอดนาเนาะ โอเค ทุกคนเลยพาขอโตไปหาเตรียมโตลงเกี่ยวข้าวก่อนเนาะ ย้านฝนตกฮำอยู่ แต่ก็จำเป็นได้เกี่ยวละ ปามิว ปามาไว้ ไป มาอ่างมาเถียงพี่ลูก มา มิว มิว ไว้ เตรียมตัวลงหาเกี่ยวข้าวพี่น้อง ใช้เวลาเฮิงเฮิงเพื่อมาฮอด เกี่ยวข้าวมื้อนี้ถืกใจเกี่ยวข้าวอยู่ดอก แต่ย้านฝนตกฮำข้าว ข้าวหญ้าหลายๆ นี่แหละพี่น้อง เกี่ยวเองก็วันบ่ได้ฮอดอันหนึ่ง สองคนเกี่ยว เพิ่นก็เลยจ้างเพิ่นมาเกี่ยวซอย เพราะว่ามันหญ้าหลายก็หลายคนเกี่ยวก็สิไคแน่ ถ้าเกี่ยวเองแฮงบ่ไปบ่มา หญ้าหลาย ไปเบิ่งคนงานจักคนมื้อนี้ ท้องฟ้าเบิ่งแน่มื้อนี้ แต่ว่าย้านแต่ฝนตกฮำ คือว่ามื้ออื่นมื้อฮือมื้อนี้พายุ มีพายุอยู่ แต่ก็เกี่ยวไป
แต่ว่าจะก็สิเห็นเฮาแต่มื้ออื่นนี่แหละ
เพิ่นดีใจเพิ่นสิได้ไปไทยเลย เพิ่นเมื่อยเกี่ยวข้าว วันอังคาร สรุปเพิ่นว่าสิไปวันจันทร์ สรุปเปลี่ยนไปเป็นวันอังคาร เขาเจ้าสิไปวันอังคาร เลยถ่าไปพร้อมกับเจ้า ไปเบิ่งคนงานจักคน คนตัวเองสี่คน จักหน่อยก็ขึ้นไปหาเฮ็ดกินแล้วนี่ สายๆ จักหน่อย สอง สี่ หก แปด 10 14 หรือ 13 คน เกี่ยวข้าวสิต้องอาศัยคนหลายๆ สิพี่น้องเอ้ย
เพิ่นน่าจะว่าเอาคนหลายๆ เติบ
<laughs> เกี่ยวเอง เกี่ยวเองบ่ไปบ่มาเลย หญ้าท่วมจังซี่นะ หลายคนใครแน่เกาะซ่อยกัน <laughs> เออ <laughs> จักคน สอง สี่ หก แปด 10 14 คน 14 คนมื้อนี้ บดๆ ไคอยู่มื้อนี้ แต่ย่านฝนตกห้ำข้าวอีกแล้วติ ไปพี่น้องลงไปเกี่ยวกัน
แผ่หญ้าไปนำ
หมากหญ้าเต็มอยู่ ลงเกี่ยวไฮ่นี้ต่อพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นเลยพี่น้อง เป็นเวลา 11 โมงครึ่ง ขึ้นพักผ่อนหย่อนอารมณ์ กินข้าวกินน้ำพักผ่อนเฮิงพู้นแหละ ลงมาใหม่อีก เออ เอาเนี่ยผักขะแยง น้องแพรวเพิ่นว่าขึ้นไปนี่เพิ่นจะไปเอามะขามมากินส้ม ตอนนี้ก็ได้เวลาข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยงมื้อนี้ก็ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งยุบกับข้าวปุ้น แล้วก็ต้มเป็ด แล้วก็ขั่วหมูพี่น้อง เมนูสามอย่าง กินข้าวสามัคคี คนหลายแฮงมื้อนี้พี่น้อง เตียงสองอันจนเต็ม โอเคพี่น้อง ข้อยก็สิขอตัวไปหากินข้าวก่อนเนาะ ไป อยากกินน้ำ นี่ โอ้ หม้อต้มเป็ด ไปกินข้าวก่อน นางมากินนะแม่นาง ต้มเป็ดนี่นาง ผู้เจ้าเองนั่งอยู่พี้พี่น้อง บ่มีบ่อนนั่ง เชะ เชะ พี้ลูกพี้ แม่อยู่พี้ เมนูมื้อนี้ก็ประมาณนั้นแหละนะ ขั่วหมู แต่เฮาเองบ่ได้เอาขั่วหมูเนาะ ตำไปให้เพิ่นเบิดแล้ว หลังจากกินข้าวยา ตอนนี้ก็กินได้เวลากินมะขามพี่น้อง กินมะขามคุยแจ่วปลาแดก
และเอามาน้อย บ่พอกินบ่
จุ่มไผจุ่มมัน
บักหลาย
หลายอยู่นี่ อยู่นี่ มะขามยุบก็จะได้ทางหลังเขาแพ้ว เออ ทางหน้าเขาจุ่ม โอเคพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเด้อ ไปแล้วคลิปนี้ก็ได้ ถ้วยจานยังเขาก็อยากยังบ่ล้างซ้ำพี่น้องเอ้ย ดีเด้อพี่น้อง